สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ
ถามดู10 คนเขาก็ให้ จะช่างเดี่ยวเป็นประตูวันนี้
นี่ก็ ผู้พันลูลาสุวรรณชัยรบครับ สวัสดีครับ
พี่ว่าถอยมาอีกดิพี่ถอยมาทางนี้ดิ มันแข็ง
พี่ตุ๋ยนะครับ เจ้าของร้านอาหาร อาจารย์ไก่แก้ว เกศสุวรรณ
ไก่แก้ว
เจ้าของ
เจ้าของไอ้สวนน้ำ
สวนน้ำบ่ เนอะ
ส่วนน้ำ
ไป
ยุคโควิดนี้ผมเลิกแล้วพี่
โอ้ไปเรื่อยเลย
โควิดนี้หยุดก่อนช่วง
นี่กับพี่แก่นนะครับแก่นนคร ผู้จัดการมิตซูบิชิ สาขา
พร้อมครับพร้อมวันนี้พร้อมมาก
สกลนครนะครับ
เอาโซดาอ้อยเราเต็มที่วันนี้พร้อมเต็มที่ครับ
พร้อมไหมครับ พร้อมเต็มที่นะครับ
ครับ
ไม่ถามผมนะครับว่าผมพร้อมไหม <laughs> นะครับที่หน้าที่หลังนะครับถุงเท้านะครับ ให้มันพร้อมนะครับ สวัสดีครับพี่
นี่ครับ
สวัสดีครับพี่อยู่ไหนนะครับ
ผู้จัดการต่างอากาศ
ผู้จัดการตากอากาศเนาะครับตรง
นะครับสาขาสกลนคร
สาขาสกลนคร
ตรงตาช่างครับตาช่าง ร้านยังไม่ได้เปิดเลยครับกำลังจะเปิดแล้ว
สาขาตาช่าง ใกล้จะเปิดแล้วใช่ไหมครับ
ครับเดือนหน้าจะเปิดแล้วครับ
อ๋อ
ไปอุดหนุนหน่อยนะครับเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้
พี่มาร่วมทีมนี่นานยังครับ
ประมาณ2 รายการแล้วครับ
สองรายการแล้วครับเป็นไง
2 รายการแล้วได้รองแชมป์2 รายการแล้ว
แชมป์บ่ครับ
ครับรองแชมป์
รองแชมป์
VIP ครับ
อ๋อมีกี่ทีมครับ
ที่สนาม กี่ทีม8 ทีมครับทั้งหมด
8 ทีมได้รองแชมป์เนาะครับโอ้
ได้รองแชมป์ครับ
แสดงว่าดีกว่าแต่เก่านะ พวกเก่าๆที่เขาออกไปนะแสดงว่าไม่มีดีเลยเนาะครับเนาะ
อ๋อดีทุกคนครับ อันนี้มันอยู่ที่ใจฮะมันไม่ได้อยู่ที่ฝีเท้า
<laughs> อ๋อมาร่วมก็คงอยู่ด้วยกันอีกนานเนาะพี่เนาะ
ครับได้ครับได้อยากอยู่นานๆครับอยากสร้างอยากมีเพื่อนที่สกลนครนะครับ
ใช้ชีวิตร่วมกันอีกนาน อ๋อครับ
ผมเดินทางมาจากนครปฐมครับ
อยู่จังหวัดไหนนะครับ
อยู่นครปฐมครับนครปฐม
นครปฐมอ๋อครับก็ยินดีต้อนรับสู่ทีม
ได้ ครับ
นาอ้อย
เดี๋ยวขอยินดีต้อนรับพี่ยุทธนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็เพิ่งมาอยู่สกลนครใหม่ แล้วก็ไปซ้อมกับ หลายๆสนาม ในเมืองสกลเรา
อืม
แต่ว่าวันนี้ครับได้โอกาสมาร่วมกับทีม เป็นชื่อทีมอาวุโสนาอ้อยนะครับ
ครับผม
ก็มาอุ่นเครื่องครั้งแรก แล้วก็แมตช์ต่อๆไปก็จะร่วมงานกันอีกยินดีต้อนรับ
ครับผม
พี่ยุทธด้วยนะครับ
ครับ
ครับยินดีต้อนรับพี่
แล้วก็
ครับเดี๋ยวมีโอกาสจะ
ใช่ครับ
เอาพวกระดับทีมชาติมาเล่นให้เด็กน้อยได้ดู
อ๋อครับ
ได้สร้างสีสันนะครับ
ครับครับ
ดารานะครับไม่ว่าจะเป็นไอ แท่งนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจะเป็นโกตีเป็น
อืม
ผ้ากุ้ง ดีเจเพชรจ้าดีเจดีโออย่ามาเที่ยวครับอยากจะมาสกลกัน
อืม ครับ
ก็มีโอกาสก็จะได้ ให้ อุ่นเครื่องกับทีม นาอ้อยนี่นะครับแล้วก็เราอยากจะไปเปิดคลินิกสอนฟุตบอลเด็กๆมีดารามามีอดีตทีมชาติมานะครับ
อืม ครับ
ครับโอเคขอบคุณมากครับ
เป็นโอกาสที่ดีนะครับเป็นโอกาสที่ดี
พี่ขอ ผมจำใครไม่ได้แล้ว แนะนำหน่อยนี่ครับ ครับ เดี๋ยวพี่แก่นจะพาเราไปแนะนำนะครับ วันนี้ใครนะครับเนี่ย
อันนี้อาจารย์แก้วครับอ่ะโอเคครับ
เดี๋ยวผม
จุงกระเบลบองปะโอนกรุบกรุบ
รายงานตัวยังอยู่นะครับ
อาจารย์แก้วอยู่ยังอยู่ที่ไหน
Good afternoon
เดี๋ยวนี้สอนอยู่ไหนครับ
ผมอยู่เอกครับ
อยู่โรงเรียนนะครับ
สรวครับผม
สรวที่ไหนสรว
โอ้เดี๋ยวอะไรวะ
เออย่อ
เอ้า นี่
อันนี้ครับ หมวดเลงครับหมวดเลง
หมวดเลงนะครับ
ตกมาปีนี้
ร้อยโท ไปไกลเนาะ
ไปไกลครับไปไกล
45บอกอยู่ นะครับ
โดนดอง
โดนดองดองเวนบอกหรือดองยัง
โดนดองดองยศ
ดองยศ
อันนี้ไม่ต้องบรรยายมากยังอยู่ใน
สมผักเสี้ยน
ชมรมเหมือนเดิมครับเคลื่อนไหวตลอด
เหล้าขาวเหมือนเดิม
เนี่ยครับ
คนนี้นะครับลองรายงานตัวหน่อย เป็นไงบ้าง
ชื่ออะไรครับเป็นไงครับ
โต
เสียโต้งแล้วเดี๋ยวนี้
เสียโต้งเสียโต้งนะครับ
เสียโต้งแล้วนะเปลี่ยนสถานะ
เตะอยู่ในเวทอายุเท่าไหร่ครับ
บอลนี่บอล
50เนาะ
เย็น50
อ๋อครับครับ
50นี่น้ำหนักนะครับน้ำหนัก
50 หนักไปหนักหนัก
หนักตัวครับ พี่
ไม่เป็นภาระคนอื่นเนี่ยมันหนัก
เอาละครอบครัวบ่
อันนี้ครับ
มาก็นี่ครับเหนียวแน่นแน่นเหนียวครับ
สุดยอด
พี่ตุ๋ยอาคมเกี่ยวใจนะครับ
ครับ
อยู่ เป็นลูกหม้อของทีมอาวุโสนาอ้อยนะครับ สวัสดีครับพี่ตุ๋ยนะครับ
รุ่นบุกเบิกรุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกเบิกครับ
ครับยังอยู่เหมือนเดิมแข็งแรงเหมือนเดิม
ถ้าแมคโครก็รุ่นเอาลมเป่าพัดลมเป่าเนาะ
แข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรง
ครับ สุดยอดครับ
นะครับ
อ๋อมาโอเคครับ ห่างหายกันมานาน
ห่างหายมานานนะครับ
มาปีนี้เรามียูทูบเบอร์มีช่องพิเศษของเรา ขอแนะนำท่านผู้จัดการทีม
สวัสดีครับ
อีกรอบนึงนะครับ
ท่านประธานและก็ผู้จัดการทีมนะครับ
ครับ ปีนี้ตั้งเป้ายังไงบ้างครับท่าน
ตั้งเป้าไงครับ เนี่ยขอบคุณมากครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
ยัง
Subscribe ให้ช่างเดี่ยวนะครับ ตั้งเป้ายังไงครับ
ที่มาสัมภาษณ์เนี่ยมีคนจะมีคนดูหรือว่ามีคนเข้าชมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ 8,000 กว่า
พี่ตั้งฉายาให้
2,000 กว่าคนดู
พี่เล้งแล้วนะ เล้งแอบแซบ
เราเอาไปออก บันทึกออกย้อนหลังก็ได้ครับ
ช่อง YouTube ช่างเดี่ยว Channel ครับ
แอบแซบคนเดียวไงไม่ให้คนอื่นแซบด้วย
นี่ช่อง YouTube นะครับ
ฝากติดตามช่างเดี่ยวแล้วกัน
ครับไม่
แล้วก็ติดตาม ความเคลื่อนไหวของทีม
ดาบโก้เราไปเมาอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ครับ ก็จะเป็นประชาสัมพันธ์
ติดตามความเคลื่อนไหวของทีมนาอ้อย
เริ่มจะ ใช่อยู่ที่นี่
สโมสรนาอ้อย
อยู่ที่ช่องช่างเดี่ยว
ภายในปี นี้ก็คงจะมีชื่อติดชาร์ตของสกลนครเหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ไหมครับส่งตลอด
ก็ฝาก
เราร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมที่ได้รับเชิญ
ติดตามฝากติดตาม
โอเค coming soon
ข่าวสารติดตามไปที่นี่นะครับ
coming soon ครับขอบคุณมากครับ
เนี่ยครับหัวเรือใหญ่นะครับ เป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วครับ ปีนี้ต้องมีแชมป์ติดมือ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างเดี่ยวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ